เลยมีผมงาม เลยเป็นเปรตผมงาม เอามาดูอีกเปรตหนึ่ง อะไร เขาเรียกเปรตขนหอก คือหอกมันทิ่มออกมาจาก ในตัวตามขุมขน ตอนมีชีวิตอยู่เป็นนายพราน ล่าสัตว์ด้วยหอก เนี่ยตายแล้วมาเป็นเปรตขนหอก
โอ้
ทุกข์ทรมานมาก ทั้งแหลมทั้งคมเลยเนี่ย ทิ่มแทงทะลุผิวหนังมา
โอ้
ไฟก็ลุกท่วมตัวเลย นี่มาดู มือขวาถือมีดดาบ มือซ้ายถือคนโทเทน้ำชนิดหนึ่ง มี หนอนออกมา คือเปรตตนนี้เนี่ย ไม่มีปาก แต่ว่าหนอนมันเกิดขึ้นในตัว มันก็พยายามจะดันออกมาเนี่ย แต่มันออกทางปากไม่ได้ เขาก็เลยเอามีดผ่าปาก หนอนก็ออกมาได้ แล้วก็ไอ้มือซ้ายที่ถือคนโทเทน้ำด่าง ด่างเจอปาก ที่มีแผลเป็นไง ทั้งแสบทั้งร้อนทั้งหนอน ดันออกมากัดดันก็ไปออกต้องเอามีดผ่าปาก ก็เรียกว่าเปรตปากแหวะ ตอนเป็นมนุษย์อยู่เนี่ย ชอบแซว แต่แซวอย่างนี้ ตัดรอนกำลังใจคนทำความดี เขาจะไปไหว้พระเจดีย์ ก็บอกว่าจะไปเลยอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนู้น ไปบาร์ไปคลับไปนู่นไปนี่ดีกว่า ไหว้พระเจดีย์ไม่เห็นจะได้อะไรเลย เรื่องของความดีพอไปห้ามเขา มันจะไปทำเลยไม่ดี มีสิทธิ์ ไม่มีปาก หนอนภายใน เกิดขึ้นเอง แล้วก็จะมีดผ่า พอเทน้ำกรดเสร็จเรียบร้อยหนอนก็หายปากก็ปิดเหมือนเดิม ก็เกิด อย่างนี้แหละ ปฏิกิริยาเงี้ยซ้ำๆซากๆนี่มาดู เปรตคลุกฝุ่น ตัวก็เป็นโรคผิวหนังด้วย ทรมานมากคันมากถ้าได้คลุกฝุ่นแล้วก็ ยังชั่วแต่ขึ้นมาแสบอีกทั้งแสบทั้งคันทั้งปวด เป็นเปรตได้ยาวนานนะ จะเป็นได้กับวันสองวัน เป็นพุทธันดรทีเดียวแหละ บางทีพระเจ้ามาตรัสรู้หลายพระองค์แล้วก็จะมานั่งคลุกฝุ่นกันอยู่เนี่ย ตอนเป็นมนุษย์เนี่ยเป็นภรรยาหลวง แต่ไม่มีลูก แล้วก็เป็นมิจฉาทิฏฐิ ไม่ชอบไปสามีไปทำบุญ สามีก็เลยไปหาภรรยาอีกคนหนึ่งน้องใหม่มา น้องใหม่นี้เป็นคนดีเป็นสัมมาทิฏฐิ สนับสนุนให้พ่อบ้านทำบุญ แล้วก็มีบุตรด้วยกัน เบอร์หนึ่งก็เลยหงุดหงิด ก็เลยแกล้ง เอาฝุ่นไปโรยที่นอนของเสื้อผ้ามั่ง เอาเสื้อผ้า แอบไปทิ้งใน หลุมขยะมั่ง หลุมคูดหลุมขยะ นี่ทำอย่างนี้ตลอดเลย ตายแล้วก็มาเป็นเปรตคลุกฝุ่นนี่แหละ ทรมานมากเลย นี่มาดู เปรตหัวหมูเขี้ยวงอก อันนี้เป็นวจีกรรม เป็นเปรตผู้หญิงนะ ชอบ ด่าว่า สามีและก็แม่สามี ปากเป็นอย่างนี้เลย คมกริบเลย แล้วก็สกปรก เพราะหมูนี่มันชอบกินอาจมกินของสกปรก เปรตกินลูกตนเอง อันนี้เป็นคำสาบาน ผิดคำสาบาน คือ ตัวเองเป็นภรรยาเบอร์หนึ่งแต่ว่าเป็นหมัน แล้วก็ พ่อบ้านก็เลย ต้องหาคนสืบสกุลก็ไปหาน้องใหม่มา น้องใหม่ก็สามารถ ตั้งครรภ์ได้ เบอร์หนึ่งก็หงุดหงิด ก็เลยไปหารือกับปริพาชิกานักบวชหญิง ที่เป็นเดรัจฉี ปรุงยา ให้ น้องใหม่นั้น แท้ง แม่สามีก็สงสัย ว่าฝีมือนี่คงจะเป็นเบอร์หนึ่งแน่ๆก็ได้เรียกมาซักถาม เบอร์หนึ่งก็บอก เปล่า เปล่า เปล่าทำ ถ้าหากว่าทำแล้วก็ ตายแล้วให้ไปเกิดเป็นเปรตกินลูก เนี่ยเขาบอกเขาเปล่าทำเขาไม่ได้ทำ ถ้าทำแล้วก็ขอให้เขาเนี่ย ไปเกิดเป็นเปรต กินลูก แล้วก็อยู่มาไม่นานก็ ละโลก ก็สมหวังเลย บาปกรรมที่ทำเอาไว้กับคำสาบานนะ คือไปทำแท้งจริงๆแล้วก็ไปโกหกแล้วก็สาบาน ก็ได้เกิดมาเป็นเปรตกินลูก เช้า5 คนเย็น5 คน วันละ10 คน เพราะฉะนั้นเนื้อตัวก็กินลูกตัวเองเลยจ้ะ ตั้งครรภ์ ด้วยวิบากกรรม ไม่ต้องมีพ่อบ้าน ก็บันดาลให้ตั้งครรภ์ออกลูก ออกมาก็กินเช้า5เย็น5เลือดโสมเนื้อตัวเป็นน้ำเลือดน้ำน้องกันหมดเลยเด้อ นี่คำสาบาน กลับไปทำแท้งเนี่ย เป็นอย่างนี้แหละ นี่ คือมันหิวมากก็หายพอออกมากรรมก็บันดาลก็กินกันไปอย่างนี้แหละ นี่ก็เรียกเปรตย่างคือโดนถ่านเพลิงเผาไหม้ บุพกรรมก็คือ เคยไปเกิดเป็น อัครมเหสี ของพระราชาองค์หนึ่ง วันหนึ่งก็ ไปเห็นพระราชากำลังสงสนานพระวรกายกับนางสนม พอเห็นแล้วก็หึงหวงมานะ พอพระราชาโอ้โห พออยู่กับนางสนมล่าเริงทีเดียว โอ้หัวเราะกิ๊กกักกิ๊กกักกิ๊กกัก เป็นหนุ่มรอบสองรอบสาม อัครมเหสีนี่เห็นแล้วก็ สุดทนเลย มันตามตามมันก็เลยตามใจ ก็เลยคอยจังหวะ ให้เลิกสงสนานพระวรกายก่อน แล้วพระราชาก็ จะต้อง เอามือเนี่ยมาอัง เตา เพื่อให้หายหนาว ขึ้นจากน้ำมาจะต้องเอามือมาอัง เตาถ่านไฟร้อนแรง พอพระราชาผ่านไปก็สนมมา แต่ยังไม่ทันอังเลยอัครมเหสีนี่ เอาเตา ทุ่มหัวไปเลย ไหม้ทั้งเนื้อทั้งตัวไปเลย ด้วยความหึงหวงเลย ก็ตายแล้ว ก็มาเป็นเปรต โดนถ่านเพลิงเผาไหม้นี่แหละ